สองสามค่ะ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับนี่คือร้านยู่อี่คาเฟ่ขนมเปี๊ยะบางแสนนะครับร้านเราเปิดขายขนมเปี๊ยะทุกวันนะครับตั้งแต่บริการเปิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
8 โมงนะครับถึง 2 ทุ่มในทุกๆวันนะครับ
ค่ะ ขอชม
สินค้า signature ของเราก็คือตัวเปี๊ยะดั้งเดิมนะครับไส้ถั่วฟักไข่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงแวะลองมาชิมกันได้นะครับ
ค่ะโชว์ขนมหน่อยนะคะ
ครับผม นี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะอันนี้เป็นลูกใหญ่ใช่ไหมคะ
ลูกใหญ่พิเศษนะครับต้อนรับตรุษจีนนะครับปีกระต่ายทองนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใส่กล่องให้สวยงามเลยนะคะ
ครับมีกล่องครับ
ค่ะ ขนมเปี๊ยะที่ร้านมีกี่ขนาดคะ
มี3ขนาดนะครับก็จะมีลูกเล็กลูกกลางลูกใหญ่นะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นขนาด
อันนี้ขนาดกลางครับ
กลางนะคะ
ครับ
แล้วก็ขออนุญาตนะคะ
จบขนาด เล็ก
คือวันนี้เรามาวันจ่ายขายดีมากเลยค่ะ
ขนมเกลี้ยงตู้แล้วครับ
ขนมเกลี้ยงตู้เลยค่ะ ถ้าวันตรุษจีนทางร้านจะมีไก่ต้มให้จำหน่ายแต่ว่าต้องจองนะคะ
เป็นชุดซาแซเลยครับ
ชุดซาแซเลยค่ะ ครบ3อย่างนะคะ
กระดาษไหว้ครบเลยนะครับ
อ๋อมีอุปกรณ์พร้อมเลยนะคะ
มาที่เดียวจบครบที่ยู่อี่ครับ
ค่ะ ยู่อี่อยู่ตรงไหนของหนองมนคะ
อยู่ที่บางแสนนะครับเลยแยกลังเลมานะครับ
ค่ะ จากสุขุมวิทเลี้ยวซ้ายลงมานะคะร้านอยู่ซ้ายมือนะคะ นี่นะคะ ขออนุญาตนะคะเบอร์โทรศัพท์ร้านเบอร์อะไรคะหรือเพจร้านนะคะ
ไปที่เพจยู่อี่คาเฟ่ขนมเปี๊ยะได้เลยนะครับใน Facebook นะครับ
ค่ะ ขอดูกล่องหน่อยค่ะ
ครับดูกล่องได้เลยนะครับ
นี่นะคะ นี่นะคะยู่อี่นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ